วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว Maono Caster Lite ครับ Maono Caster Lite ใช้ทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยตัว Maono Caster Lite เนี่ยใช้จัดการเกี่ยวเรื่องเสียง มันใช้เป็นทั้งตัว Mixer เป็น Audio Interface แล้วก็เป็นตัวจัดการเอฟเฟกต์โดยคร่าวๆมันเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนกับศูนย์รวมเสียงที่สามารถจะทำเอฟเฟกต์ได้ ปรับความดังได้ ปรับเรื่องของเบส เรื่องเสียงทุ้มเสียงแหลมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปได้ทำ reverb ได้ทำ auto-tune ได้นะครับ pitch เสียงได้นะครับทำ denoise ได้ มันก็คือเป็นตัวบอร์ดที่ใช้จัดการเกี่ยวกับเรื่องเสียง ในมุมมองผมเนี่ยตัวนี้ใช้กับงานอะไร เราฟังแบบนี้มันก็เหมือนจะใช้ได้กับงานหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าผมคิดว่ามันมีประโยชน์กับงานไลฟ์มาก ๆ อาจจะไม่ใช่แค่งานไลฟ์ก็ได้ อาจจะเป็นงานอะไรก็ตามที่มันจะต้องทำสด เพราะว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าการมาใส่เอฟเฟกต์การทำ reverb การทำอะไรต่าง ๆ นานาเนี่ยถ้าสมมติว่าถ่ายเป็นคลิปแบบนี้ใช่ไหมมันไปทำในคอมเนี่ยมันละเอียดกว่า มันมีเวลานั่งคิดนั่งฟังเสียงนั่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะสะดวกกว่า แต่ว่าสำหรับอะไรที่มันจะต้องเป็นสด ๆ นะครับผมมองว่าตัวนี้เป็นประโยชน์แน่นอน เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปนั่งทำในคอมก่อนทำที่ตัวนี้ไปเลย กดได้เลยเห็นเลยว่าปุ่มมันต้องกดอะไรยังไง แบบนี้ง่าย เพราะงั้นผมคิดว่างานไลฟ์กับงานอะไรที่มันเกิดเป็นงานอีเวนต์ขึ้นนะฮะอาจจะเป็นงาน fan meet ก็ได้งานอะไรก็ได้ แบบนี้เหมาะที่จะใช้ไอ้ตัว Maono Caster Lite เอางี้ก่อน ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ตัว Maono Caster Lite เนี่ยมันมีพอร์ตเชื่อมอะไรได้บ้าง ไมค์เนี่ยมันเสียบได้ 2 พอร์ตนะครับก็คือไมค์1กับไมค์2อันนี้เดี๋ยวผมต้องถอดไมค์ตัวนี้ออกก่อนนะ
มันจะเสียบได้ 2 พอร์ตนะครับ คือพอร์ตไมค์1กับไมค์2แบบนี้ แล้วก็เสียบตัว headset อันนี้เสียบเอาไว้สำหรับการมอนิเตอร์ก็ได้ แล้วถ้าเกิดสมมุติ headset คุณเป็นแบบ headset แบบคอมอ่ะที่มันมีไมค์อ่ะคุณสามารถจะพูดแล้วเสียงมันก็จะเข้าไปในนี้ได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Music Input ก็อาจจะเอามาจากพวกแบบอะไรที่เป็นอุปกรณ์กำเนิดเสียงอ่ะอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับเสียบเข้าไปได้ ส่วนตรงนี้เป็น Output Output อันนี้ออกไปเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ Output ไปที่ลำโพงก็ได้ อันนี้ Output เป็นแบบแจ็ค 3.5 แล้วก็มีพอร์ต1พอร์ต2พอร์ต3 Output นะครับ อันนี้ก็คือออกไปยังอุปกรณ์อื่นๆ ได้อีก 3 อุปกรณ์นะ แล้วตัวนี้ก็คือเป็น USB-C USB-C อันนี้ใช้ 2 อย่าง 1 ก็คือใช้ชาร์จไฟ 2 ก็คือใช้เชื่อมเข้าไปในคอม แล้วมันจะทำให้ไอตัว Maono Caster Lite เนี่ยเป็นเหมือน sound card ก็คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเราไปเปิดในคอมเนี่ยเราก็จะเห็นมันเป็นเหมือนกับไมค์ตัวหนึ่งเวลาเปิดใน OBS เราก็เห็นเป็นไมค์ตัวหนึ่งเราก็ add มันเข้าไปได้ เวลาที่เราจะไลฟ์สามารถทำแบบนี้ได้ อันนี้ผมเสียบไมค์กลับเข้าไปก่อน
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องของพอร์ตเสียบไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ เรื่องพอร์ตเสียบไมค์ที่คุณเห็นเป็นไมค์1กับไมค์2เนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่าไมค์ที่เสียบเนี่ยมันต้องเป็นไมโครโฟนไฟเลี้ยงนะครับ phantom 48 โวลต์ไม่งั้นเสียงมันจะไม่ออกหรือไม่ก็ออกเบา อย่างวันนี้ผมใช้ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ Maono รุ่น AU-A03 ซึ่งไอตัวไมค์ Maono AU-A03 เนี่ยเป็นแบบแจ็ค 3.5 มิล ผมก็สามารถจะมาเสียบในช่องไมค์1ได้ เพียงแต่ว่าเวลาพูดเนี่ยผมค่อนข้างจะพูดใกล้ ถ้าสมมติว่าผมออกห่างเนี่ยแบบนี้นะฮะผมออกห่างห่างอันนี้แค่ห่าง1ไม้บรรทัดนะครับ เสียงมันจะได้ยินแบบไกลมากเบามาก ผมคิดว่าถ้ามาใช้ไมค์ในลักษณะแบบนี้เสียงอ่ะมันจะเข้าเบา เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ได้มีไฟเลี้ยง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นไมค์อื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผม test ให้ดูดีไหมอย่างตัวนี้นะครับเป็นไมค์ไร้สาย Sennheiser เป็นรุ่นที่ผมเคยรีวิวไป ผมเรียกมันว่าไมค์ก้านเมลอน มันเหมือนก้านเมลอน ผมก็เลยเรียกแบบนั้น ผมจะลองเสียบเข้าไปดูนะ เสียบเข้าไปแล้ว
แบบนี้ อันนี้ผมก็จะติดเข้าไป คราวนี้ผมจะไม่ใช่ Maono แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณฟังคุณได้ยินเสียงเนี่ย คุณสังเกตว่าเสียงมันจะมีความแบบตีกันอยู่ คือไมค์มันคนละรุ่น ไมค์คนละรุ่น คนละยี่ห้อ มันจะมีค่า delay ที่แตกต่างกัน อันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่ามันมีปัญหา ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะใช้ไมค์คู่เนี่ย หมายถึงอันนี้คือพูดพร้อมกันนะ นั่งอยู่ด้วยกันเงี้ย ถ้าคุณอยากใช้ไมค์คู่มันควรจะเป็นไมค์ที่เป็นรุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน ตอนนี้ผมขอเอา Maono ออกไปก่อน เสียงตอนนี้ของผมมาจากไมค์ไร้สาย Sennheiser ตัวนี้ ได้เสียงมาเป็นแบบนี้นะครับ แน่นอนมันเป็นไมค์ที่ติดอยู่ตรงคอ มันไม่ไกลไม่ห่างอะไรไปกว่านี้ ถ้าสมมติว่าผมดึงมันออกมา นี่ห่างหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ห่างหนึ่งไม้บรรทัดผมยังพูดความดังเท่าเดิม อันนี้คุณจะได้ยินคุณภาพเสียงที่แตกต่างจากไมค์ Maono ที่มันไม่ได้มีไฟเลี้ยง
อันนี้ให้ดูก่อนว่าอ่ะไมค์2ตัวสามารถเสียบเข้าแบบนี้ได้ แต่ recommend ว่าควรจะเป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน เพื่อไม่ให้เสียงมันมาตีกัน แล้วมันมีความเหลื่อมเหลื่อมนิดเดียวมันก็เสีย
อันนี้เรียบร้อยแล้วเรื่องพอร์ตไมค์นะ ถัดไปจากช่อง Input ที่เราเห็นนะครับ มันทำอะไรได้บ้างดีกว่า ผมจะค่อยไปทีละฟีเจอร์เลยนะฮะ ฟีเจอร์แรกก็คือฟีเจอร์ของการ Auto Tune ครับ อย่างที่บอกนะฮะ มันสามารถจะเอาไปใช้ในงานไลฟ์ได้ หรือว่าอาจจะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆ ได้นะครับ เขาก็เลยใส่ฟีเจอร์ Auto Tune มา สมมติว่าใครจะไลฟ์ร้องเพลง หรือว่าในอีเวนต์จะมีการร้องเพลงแล้วแบบอยากใส่ Auto Tune น่ะทำได้ง่ายๆฮะ ด้วยการกดที่ปุ่มอิเล็กตรอนตรงนี้นะฮะ แล้วมันก็จะมีคีย์ให้เลือกคีย์ A B flat B C D flat D A flat G G flat F E E flat Auto Tune นะครับ มันก็จะมีคีย์ให้ตามนี้นะฮะ มันสามารถจะเปลี่ยนคีย์ได้ ก็เหมือนเวลาที่เราใช้ Auto Tune ในพวก Adobe Audition หรือโปรแกรม Auto Tune นั่นแหละ ถ้าคิดแบบง่ายๆว่าจะไปที่คีย์ไหน คุณก็แค่ลอง test กดดู แล้วอันไหนที่มันเพี้ยนน้อยสุดเนี่ยอันนั้นแหละใครที่ไม่รู้ Auto Tune คืออะไร Auto Tune มันจะพยายามทำให้เสียงร้องของเราเนี่ยมันตรงคีย์ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยทางฝั่งแรปเปอร์อาจจะไปใช้ในการทำเป็นเอฟเฟกต์สำหรับการร้องให้มันดูเสียงแบบเหมือนหุ่นยนต์มากขึ้นอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้แบบ robot ขนาดนั้นนะ มันจะเป็นเสียงสไตล์ Auto Tune นะมันกลายเป็นสไตล์ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง Auto Tune ดูนะครับ อย่างคีย์ A แล้วกัน วิธีใช้ก็คือผมกดอิเล็กตรอนเลย กดเข้าไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ เสียงที่เป็นเสียงผมจริงๆ ตอนนี้ก็คือเป็นเสียงปกติที่ผมลากอยู่ในคีย์เดียว แต่เสียงที่คุณได้ยินคุณจะรู้สึกว่ามันมีความแกว่งเป็นแบบอิเล็กตรอนอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปคีย์ B flat ดูนะฮะ ผมกดอิเล็กตรอนเข้าไปอย่างนี้ touch เข้าไปปุ๊บ อันนี้เป็นคีย์ B flat แล้ว ผมจะสวัสดีครับใหม่นะฮะ สวัสดีครับ ต่อไปคีย์ B สวัสดีครั
บต่อมาคีย์ C สวัสดีครับ อันนี้ผมลากเสียงที่อยู่ในคีย์เดียวกันตรงๆ เป็นเส้นเดียวกันเลยนะฮะคุณก็สามารถกดอิเล็กตรอนซ้ำๆๆเข้าไปนะฮะเพื่อให้มันเปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆนะฮะกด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 ไปนะครับแบบนี้แล้วถ้าคุณจะเอาออกคุณก็กดเอฟเฟกต์ ปุ๊บมันก็หายไป ประมาณนี้แหละ ที่ผมให้ฟังไปก็จะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ Auto-Tune นะฮะ ใครที่เป็นแบบสายชอบเพลงแบบแรปเปอร์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบนิดนึงนะใส่ความ Auto-Tune เบาๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเสน่ห์นะฮะ มันเป็นเขาเรียกว่าศิลปะในยุคนี้นะฮะอ่ะก็ได้มันก็มีเสน่ห์ของมันนะฮะ มันเป็นสไตล์ไปแล้ว ถัดมานะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อบ้าง การเชื่อมต่อตัวนี้ทุกคนคงจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ หมายความว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธได้ อย่างเช่นมือถือ เราสามารถจะใช้มือถือเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธและทำเป็น input ที่มันมีเสียงเข้าไปได้ ในที่นี้ก็คือผมอาจจะเปิดเพลงคาราโอเกะหรือว่าเปิดเพลงอะไรก็ได้ เพื่อเอาเสียงเข้าไปอยู่ในตัว caster ตัวนี้ แล้วคือบางทีเนี่ยเราใช้เพลงเนี่ยในการประกอบการเล่าเรื่อง บางทีเราใช้เพลงในการร้องคาราโอเกะ บางทีเราใช้เพลงในการทำนู่นทำนี่ มันสามารถจะ input เข้ามาผ่านไอตัวบลูทูธได้โดยไม่ต้องใช้สายเลย คุมพวกเสียงเนี่ยกดเปิดเพลงปิดเพลงจากมือถือแบบนี้ก็ได้ สมมุติว่าผมจะลองเอาเสียงเข้าดูนะครับ เอาเพลงอะไรดีนะฮะ อ่ะผมจะขอเอาเพลงนี้แล้วกัน เพลง Not Shy นะครับของ ITZY นะครับ
Not shy, not me. 난 다 원했던 다.
ตัวนี้นะครับ ผมก็เปิดเพลงไปนะฮะ สังเกตว่ามันก็เชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนะฮะ เพลงก็เปิดไปเรื่อยๆของมันนะฮะ ตัวนี้ผมสามารถจะ control ความดังความเบาของ music ได้ด้วยนะครับ ด้วยการ control ตรงนี้ อันนี้คือให้เบาลงนะ control แบบนี้ได้ หรือแม้แต่ไมค์เนี่ยผมก็สามารถ control ได้ อันนี้คือให้ดัง อันนี้คือให้เบาลงนะครับ เบาลง นะก็ control ได้ อันนี้ผมก็ให้ดูแล้วว่ามันสามารถจะเชื่อมมือถือเข้ากับตัว Maono Caster ได้ เพราะงั้นคุณก็สามารถที่จะเปิดเพลงแบบนี้ได้ และถ้าสมมุติว่าคุณดันอยากฟังเพลงขึ้นมานะครับ คุณก็จะเอาหูฟังเนี่ยนะครับ เสียบเข้ามามอนิเตอร์ตรงนี้ แล้วก็ฟังเพลงจากมือถือคุณก็ได้นะฮะ เมื่อวานผมลอง test ฟังดู ผมก็แค่เอาไอ้ตัวหูฟังเนี่ยเสียบเข้าไปในช่องหูฟัง แล้วผมก็เปิดเพลงฟัง ถามว่าทำเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็เหมือนมอนิเตอร์ได้อะมันสามารถจะมารวบรวมอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่าช่องมือถือของผมอะมันเสียบไอ้สาย 3.5 ไม่ได้แล้ว หรือบางคนที่แบบว่าไม่มีแจ็ค 3.5 นะครับ <laughs> อยากฟังเพลงแบบเสียบหูฟัง 3.5 ก็เชื่อมต่อแบบนี้แล้วก็ฟังเพลงไปก็ได้ อันนี้มันก็แค่บอกว่ามันทำได้เฉยๆนะฮะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากสำหรับงานไลฟ์อะไรมันก็ใช้เพียงแค่สำหรับผมนะ ผมใช้ในการมอนิเตอร์เสียงก่อนเท่านั้นแหละ โอเค จบไป อันนี้ก็คือเรื่องของบลูทูธที่มันเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วเรื่องของไอ้ตัว control 2ตัวนี้เกี่ยวกับเสียงของไมโครโฟนกับเสียงของ music นะครับ ก็สามารถดังเบาได้นะ ต่อมาเรื่องของเอฟเฟกกันบ้าง เอฟเฟกก็คือตัวนี้นะฮะ ที่คุณเห็นเป็นสีชมพูเนี่ยมันคือ Original Sound Mode ทีนี้ถ้าเกิดผมกดเข้าไปอีกทีหนึ่งปุ๊บเป็นสีแดง สีแดงเนี่ยมันจะเป็น Professional Mode Professional Mode เนี่ยมันจะมีความ Echo นิดๆ แล้วเสียงเนี่ยมันก็จะถูกคล้ายๆกับทำให้มัน ดังและชัดขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น professional mode ของเขานะครับ ถ้ากดไปอีกทีหนึ่งปุ๊บ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน มันคือ pop mode pop mode มันก็จะให้เสียงอีกสไตล์หนึ่งอีกแบบหนึ่งลักษณะการ echo ก็จะต่างไปนิดนึง ลักษณะของการจัดเสียงการเซตเสียงอะไรพวกนี้ก็จะต่างออกไปจาก professional mode นะครับ และถ้าเกิดสมมติว่าผมกดเข้าไปอีกทีนึงเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันคือ yelling mode คล้ายๆเป็น DJ หรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ประมาณนั้น ก็ตามชื่อของเขานะครับ ถ้ากดไปเนี่ยคุณจะได้ยินชื่อเขาว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดอะไร โหมดนี้น่าจะใช้ในการพูดในงานพวกงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ผมคิดว่างานอีเวนต์ต่างๆ น่าจะเหมาะกับเสียงแบบนี้นะฮะ แล้วคุณกดอีกทีนึงก็จะกลับไปเป็น Original Sound Mode ก็จะเป็นสีชมพู เวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเอาไว้นะฮะ แต่ว่าผมไม่อยากได้เสียงที่มันมีความ Echo อ่ะ ผมอยากได้ธรรมดาธรรมดานะฮะ ผมก็จะปรับให้เป็นสีชมพูเอาไว้นะ อันนี้แล้วแต่การใช้งานแต่ละคนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ denoise denoise คือตัวนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิด denoise เอาไว้ เพราะว่าห้องค่อนข้างจะเงียบ ไม่ได้มีเสียงอะไรรบกวนนะครับ มีแต่เสียงพัดลมที่มาจากไฟ แล้วก็พัดลมแอร์ ซึ่งผมคิดว่า เอ้ย มันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ ทีนี้เราลองมา test กันให้เห็นภาพนิดนึง ผมจะดีดนิ้วตรงนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้เปิด denoise ไว้นะฮะ ไม่ได้เปิดลด noise อ่ะพูดง่ายๆก็คือเป็นเสียงปกติเลย ถ้าผมดีดนิ้วตรงนี้ไปเรื่อย เดี๋ยวผมจะกด denoise นะครับ อันนี้ผมก็ยังดีดนิ้วด้วยความดังเท่าเดิมนะครับ อันนี้เป็น denoise แล้วถ้าเกิดผมกดเอา denoise ออกนะครับ เสียงดีดนิ้วมันก็จะดังขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้คุณนึกถึงเรื่องของถ้าสมมติว่ามันมี noise มีอะไรอยู่รอบๆ คุณก็อาจจะใช้ตัวฟีเจอร์ denoise ช่วย แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในห้องเงียบแบบนี้ผมก็จะเอาฟีเจอร์ denoise ออกด้วยเหตุผลว่าการที่เรากด denoise เนี่ยมันจะตัดเสียงโทนอะไรบางอย่างของเราออกด้วยเหมือนกัน มันก็จะทำให้ range เสียงของเราเนี่ยมันไม่ครบ เพราะงั้นถ้าอยู่ในห้องเงียบเนี่ยคุณไม่ต้องใช้ denoise เลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในห้องที่มันไม่เงียบและคุณต้องการจะจัดการกับ noise คุณเปิดฟีเจอร์ denoise ช่วยได้ มันก็เป็นแบบที่คุณได้ยินไปนะฮะ เสียงก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงด้วยนะฮะระหว่าง denoise กับไม่ denoise ประมาณนี้ ตัวต่อไปนะฮะก็คือฟีเจอร์ side chain side chain ทำอะไรได้บ้าง ให้คุณนึกถึง DJ อ่ะเวลาที่เขาเปิดเพลงอ่ะแล้วเวลาที่เงียบๆเพลงมันก็จะดัง เวลาที่เขาพูดเพลงมันก็จะเบาลง เดี๋ยวผมจะกดตัว side chain ออกมานะครับ กดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงของ EG ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเวลาที่ผมพูดเพลงเนี่ยมันจะเบาลงหรือเปล่า
기다려서 뭐해? 내가 내 맘을 왜 말하면 안 돼? Yeah. 그냥 차 그냥
คราวนี้ผมจะพูดนะครับ สังเกตว่าพอผมพูดปั๊บเนี่ยเสียงเพลงมันก็จะเบาลงให้อัตโนมัติเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมเงียบ เสียงเพลงมันก็จะดังขึ้นมานะครับ แต่ถ้าผมพูดออกมาปั๊บเสียงเพลงมันก็จะเบาลง ถ้าผมพูดเว้นวรรคแบบดีเจนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
Cause I'm not shy.
อันนี้ก็ใครที่นึกถึงดีเจสมัยก่อนนะครับ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ วันนี้เทคโนโลยีมาอยู่ในมือเราที่บ้านคุณแล้วนะฮะ เอามาเล่นกันสนุกๆนะครับ ใครที่นึกถึงวันวานนะครับ ก็เล่นแบบนี้ได้ครับนะประมาณนั้น สุดท้ายเป็นฟีเจอร์ที่มันก็ทั่วไปนะฮะ Music Only อันนี้ก็สมมติว่าเราเปิดเพลงแบบเมื่อกี้ ถ้าเรากด Music Only มันก็จะตัดเสียงร้องออก แต่มันก็ไม่ได้perfect มากหรอก เป็นฟีเจอร์ที่ผมคิดว่าผมไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผม test ให้ดู
Not shy, not shy, not me. Give me da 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 da. Not shy, not me. 난 다 원했던 다. Not shy, not shy, not me. 너를 원해 뭐 어때? 'Cause I'm not shy. 넌 빨리 빨리 대답해.
ประมาณนั้น อันนี้ก็คือตัว Music Only นะครับ ใช้แบบนี้ ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Sound Effect ครับ สมมุติว่าผมพูดอะไรแล้วมันน่าจะมี Sound Effect เนี่ย เคยเห็นใช่ไหมฮะ กด Soundboard ปั๊บ มันก็มีเสียง Sound Effect สมมติว่าเอาไงเดียผมทำอะไรสำเร็จสักอย่าง ในที่สุดผมก็ทำมันสำเร็จแล้วครับ มันก็จะเป็นเสียง cheering นะฮะ ก็เป็นเสียงตบมืออะไรออกมา เนี่ยมันจะมีเสียงเยอะนะครับ ให้คุณลองเล่น เดี๋ยวผมไล่กดทีละอัน Opening เนี่ยมันจะเป็นเพลงยาวหน่อยนะ
Can you feel it? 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 Can you feel it?
โอเค จบยังเนี่ย โอเค จบแล้ว เดี๋ยวผมฟังไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ปุ่มนี้ นี่เป็นเสียงตบมือนะครับ ต่อมาเป็นเสียง กันช็อตนะครับ เสียงหัวเราะนะครับ อันนี้ เสียงนกกานะครับ สมมุติว่าใครเล่นมุกที่มันแบบค่อนข้างจะฝืดนิดนึงนะฮะ ทุกคนเงียบหมดเลย สมมติว่าในฮอลล์ทุกคนเงียบ หรือว่าเรากำลังไลฟ์อยู่ เรารู้ว่าเราเล่นมุกนี้แล้วมันแป๊กนะฮะ อะไรประมาณนั้น อันนี้ประมาณว่าโดนหรือมันเจ็บหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถจะเล่นได้นะฮะ อันนี้คุณก็ไปหาจุดที่มันน่าจะเล่น แล้วมันก็ยังมีอีก 4 ปุ่มนะฮะ ให้คุณสามารถจะบันทึกเสียงลงไปได้ด้วยนะครับ บันทึกเสียงยังไง สมมติว่าคุณอยากจะทำเอฟเฟกต์อะไรของคุณเองเพิ่มนะฮะ สมมติว่าเป็นเสียงปรบมือก็ได้นะฮะ คุณก็เพียงแต่กดแช่ แต่ว่าไอ้4ปุ่มเนี้ยผมได้เคยบันทึกเอาไว้แล้ว ถ้าสมมติว่าผมกดแช่ครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นการ delete สิ่งที่บันทึกก่อนหน้าออกไปนะ เดี๋ยวผมจะ delete ทิ้ง กดแช่
Deleting recording.
มันจะพูดว่า delete recording
Recording deleted.
แล้วก็บอกว่า recording ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว และคราวนี้ผมจะบันทึกเสียงเข้าไปในนี้ได้ผมอยากจะบันทึกเสียงปรบมือแล้วกัน แล้วผมจะปรบยังไงในเมื่อมือหนึ่งผมต้องมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอาผิวปากแล้วกันสมมติผมอยากจะบันทึกเสียงผิวปากแบบนี้ สมมุตินะ ผมกดแช่จนมันขึ้นว่า recording นะฮะ
Recording.
ผิวปากแบบพังๆนิดนึงนะครับ ให้ดู อันนี้เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เรากำลัง record เราต้องกดแช่นะครับ แล้วเราหยุด record แล้วก็เอานิ้วออกนะ เดี๋ยวผมจะกด play ให้ดู มันจะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ ประมาณนั้น หรือว่าคุณอยากจะเอา Sound Effect ใส่เข้าไป ผมก็ใช้วิธีเชื่อมมือถือกับบลูทูธแล้วก็ search หาไอตัว Sound Effect นะครับ search หาไอตัว Sound Effect ใน YouTube อะแหละ แล้วผมก็กด Start Recording อะไรเงี้ยนะ ผมว่าผมจะเอาอะไรง่ายๆดีอะ Sound Effect YouTuber Use สมมุติเอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ แล้วผมเคลียร์ก่อน อันที่ 2 ผมขอเคลียร์ก่อน
Deleting recording.
Delete ไปนะครับ แล้วก็ผมก็เลือก
Recording deleted.
อ่ะ Popular Sound Effect เอาเพลงแรกเลยแล้วกัน สมมุติว่าเป็นเพลงไปเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อความง่าย ผมจะกดอันนี้ แล้วพอมันบอกว่า recording ผมจะกด play ทันทีนะ
Recording.
แค่นี้ โอเค ผมถอนนิ้วออกพอดี ถ้าเกิดผมกด play ปั๊บ ประมาณนี้ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อวานผมก็ได้มีการ test ดูนะฮะ สมมุติว่าผมบันทึกเสียงตัวเองก็ได้นะฮะ สมมุติเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ ผมไบร์ทจากอาซาฮี Channel ผมบันทึกไว้แบบนี้ครับนะ อีกทีนะครับ สวัสดีครับ ผมไบร์ทจากอาซาฮี Channel นะ เป็นแบบนี้ หรือมี sound effect บางอย่าง เมื่อวานผมก็ลองเล่น record ดูหรือว่าผมพูดอะไรที่แบบว่ามันมีความน่ากลัว ผมกดไอ้นี่เลย เป็นแบบแรใช่ไหมฮะ ประมาณนี้ผมก็บันทึกเอาไว้ เราสามารถที่จะ customize ไอ้4ปุ่มตรงนี้ให้เป็นเสียงเอฟเฟกต์อื่นๆได้นะครับ แล้วแต่เราเลย เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือการ pitch เสียงนะครับ เสียงผมปกติเป็นแบบนี้ธรรมดาธรรมดา สมมติว่าผมจะใช้การ pitch เสียงช่วย
สวัสดีครับ ผมไบร์ทจากอาซาฮี Channel นะครับ ไม่ ตอนนี้มันเป็นเสียง female เพราะงั้นผมจะใช้คำว่าสวัสดีครับไม่ได้ ผมต้องใช้คำว่า สวัสดีค่ะ ผมไบร์ทจากอาซาฮี Channel นะคะ ไม่เอา เปลี่ยนใหม่ สวัสดีค่ะ หนูไบร์ทจากอาซาฮี Channel นะคะ น้องไบร์ทนะคะ ฝากตัวด้วยค่ะ ช่องอาซาฮี Channel อ่ะ อันนี้ก็คือเสียงผู้หญิงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเสียงดูนะฮะ
อันนี้จะเป็นเสียงผู้ชายนะครับ เป็นเสียงที่ชื่อว่า male อันนี้ผมพูดด้วยเสียงที่เป็นปกติของผมเลยนะฮะผมไม่ได้มีการดัดเพิ่มไม่ได้ทำให้มันใหญ่ขึ้น แต่ว่าพอผ่านเอฟเฟกต์ตัวนี้เสียงผมจะใหญ่ขึ้นทันทีนะครับ คุณอาจจะไปเล่นแบบพูดกับเสียงที่มันค่อนข้างที่จะมีความซีเรียสมีความเครียดก็ได้นะฮะ มันก็จะออกมาเป็นเสียงที่แบบเสียงต่ำๆโทนต่ำอะไรเงี้ยนะฮะก็ว่ากันไปนะครับเอฟเฟกต์ถัดไป pitch ถัดไปมา
Baby นี่คือเสียงของเด็กนะครับ มันเป็นเสียงที่เราเคยได้ยินในรายการ The Masked Singer นะครับ เวลาที่นักร้องเขาต้องพูดนะครับ เขาจะใช้เทคนิคการพิดเสียงเป็นแบบนี้นะฮะ ให้จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครนะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบ baby นะครับ จะได้เสียงมาเป็นแบบนี้ ถัดไป
เสียง robot นะครับ อันนี้ผมพูดด้วยเสียงธรรมดาเลยนะฮะ ไม่ได้พยายามที่จะทำให้มันเสียงต่ำหรือเสียงสูงขึ้นนะฮะ เป็นเสียงปกติที่ผมใช้พูด อันนี้เป็นเอฟเฟกต์แบบ robot มันก็จะมีความเป็น robot จัดๆเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยฟังรู้เรื่องยากที่สุดเลยครับ
ก็หมดแล้ว อันนี้กลายเป็นเสียง female เสียงผู้หญิงนะครับ ถ้าจะกลับผมก็กดเลือกที่ Effect
เรียบร้อยครับ กลับมาเป็นเสียงแบบปกติธรรมดา อันนี้ก็ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ใช้เล่นแน่นอนนะฮะ แต่ว่ามันก็มีเสน่ห์ของมันนะ ใครที่จะไปใช้ในงานไหนบางทีก็อาจจะมีไอเดียนะฮะในงานที่เหมาะสมที่จะใช้ โอเค ฟีเจอร์ทั้งหมดเป็นแบบนี้นะฮะที่ใช้งานผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัว caster ตัวนี้มันมีแบตในตัวนะฮะ ถ้าเปิดทิ้งไว้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ 4 ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าคุณจะชาร์จแบตคุณก็เสียบ USB-C ตัวนี้เข้าไปแล้วก็เอาหัว USB เนี่ยไปเสียบกับปลั๊ก USB ก็ได้นะครับ ก็ชาร์จไป ทั้งหมดนี้ก็คือตัว Maono Caster Lite นะครับมันทำงานได้ประมาณนี้นะฮะ มันก็เล่นอะไรได้เยอะ ด้วยราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ 2,610 บาทนะครับ เข้าไปที่ ilovetogo.com/shop แล้วคุณก็ search คำว่า Maono คุณก็จะเจอ product ของ Maono มา มันจะมีตัว Maono Caster Lite อยู่ คุณก็กดเข้าไปดู มันก็จะมีราคาอยู่ 2,610 บาท ก็ถือว่าเป็นของเล่นที่ราคาไม่สูงนะ แต่ว่าเล่นอะไรได้เยอะทำให้คุณครีเอทีฟอะไรได้หลากหลายมาก คุณสามารถจะไปใช้ในงานไลฟ์นะครับเพื่อสร้างเสน่ห์ให้คุณได้ หรือใช้ในงานที่มันเป็นคล้ายๆงานอีเวนต์นะฮะ งาน meeting เล็กๆ งานอะไรที่มันแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นนะฮะ มีตัวนี้เอามาเล่นต่อออกลำโพงสนุกสนานได้นะครับ หรือไลฟ์ก็สร้างสีสันให้ได้นะฮะ มันทำอะไรได้เยอะมากพอสมควรนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะฮะที่ผมไป test มาแล้ว อันนี้ต้องเล่าให้ฟัง เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นช่องกล้อง ตากล้องทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยแบบนี้เราเอาไอ้ตัวนี้ต่อเข้ากล้องเลย มันก็ work สิ เราใช้ตัวนี้เป็นตัว mix เสียงนะครับมิกเซอร์รวมเสียงปั๊บเสียบไมค์เข้าไป2ตัวต่อเข้ากล้องไปเลยได้ไหมแบบนี้ เพราะว่ามันมีตัว output ออกมาเป็นแจ็ค 3.5 นี่ก็ไปเข้ากล้องได้เลย มันเข้าได้ครับ แต่บอกก่อนเลยว่ามันไม่ work มันจะมีเสียงรบกวนเสียงอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผม test มา 2-3 รอบแล้ว อันนี้ test ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็ลองไป test กับไบค์ด้วย ปรากฏว่าพอเอาเสียงกลับมาฟังแล้วมันไม่รอดครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าถ้าใครจะเอาไปเสียบเข้ากล้องนะฮะ ไม่ work ครับ ใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าใครจะไปเสียบเข้าคอมแบบนี้ใช้สำหรับการไลฟ์กับ OBS ใช้งานได้นะฮะ เพราะว่าเสียงที่คุณได้ยินอยู่ก็บันทึกด้วย OBS นะฮะ หรือว่าใครที่คิดว่าจะเอาไปเสียบเข้ากับลำโพง ใช้งานได้ครับ ผมลองไป test เสียบเข้ากับลำโพงแล้ว มันสามารถที่จะรวมเสียงแล้วก็ส่งเสียงออกไปเข้าลำโพงได้ เป็นประมาณนี้ถ้าใครอยากช้อปปิ้งตัวนี้ก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้ที่ www.ilovetogo.com/shop นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ